มาดู หนูกินหรือยังลูก ไอ้เบากินของน้องหรือเปล่า เบา เบา เอ๊ะ เบา เอ๊ะ กินของน้อง เดี๋ยว น้องยังไม่ได้ทันกินเลย มามาลูก มามามา เบา วันหลังไม่เอาทำอย่างนี้นะ หืม มากินของน้องได้ไง อะน้องยังไม่ทันกินเลย อ่ะอ่ะอ่ะลูก กินนะ แม่มาช้าไปหน่อยนะลูก อืม มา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  มามามา โอ้ กินกินกิน เพื่อนมาดู หมาหนีออกแล้ว เผลอแป๊บเดียวออกมาเลย เข้าบ้าน เข้าบ้านเร็วๆ เข้าบ้าน เข้าบ้านไหม จะเข้าไม่เข้า เข้าบ้าน เข้าบ้าน ไอ้เบ้า อย่ากินของน้องนะ เออ กิน อืม ดื้อ เพื่อนๆดู อ่ะ กินเร็วๆ กินเร็วๆ มา กิน เราดื้อใช่ไหม ดื้อใช่ไหม ดื้อใช่ไหม กินของน้องใช่ไหม อย่าดื้อกินของน้องนะ รู้ป่ะ อืม อย่าดื้อ แอะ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  อะแอะแอะ จะออกอีก ร้ายจริงๆ น่ะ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  อ่ะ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  นี่ เอ้ย อันนี้ <laughs> มากินตรงนี้เรามา เพื่อนๆ เกือบไม่ได้กินแล้ว เกือบไม่ได้กินแล้ว เรานี่โห เผลอไม่ได้ น้องก็ยังไม่กินเลย ทำไมต้องกินของน้อง ใช้ไม่ได้นะ โอ้ย ใช่ไหม นี่ <laughs> เออ กินไป นี่ของหนูยังไม่หมดเลยลูก <coughs> แล้ว กินเร็วๆ อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว ไปนู่นละ อ๋อ ข้าไปนู่น บาวมาเอานี่เรา บาว นี่ เจ้าไหม <laughs> น้องมันหวง <laughs> เจ้าไปคาบซ่อนละ เจ้าไปซ่อน ไปดูซิซ่อนตรงไหน ไปดูซิ เอาไปซ่อนตรงไหน แอบดู แอบดูเพื่อนๆ ฉลาดมาก นี่ เรียบร้อย มานี่ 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 เออ ไป ไปข้างหน้า ไปข้างหน้า มานี่ ไปไหนก็จะตาม ไปไหนก็จะตาม นี่ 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 นี่